สวัสดีค่ะ ช่องลัดดาชีวิตในต่างแดนค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ มีลูกนกตกรังลงมาอีกแล้ว ให้แต่พี่ลดาได้เลี้ยงลูกนกแถเนาะปีนี้เนาะ มันเป็นสวนที่ว่าร่มรื่นแล้วทีนี้ ก็ตกรังมาค่ะ เนี่ย ลูกนกพิราบค่ะ นี่ลูกนกพิราบตกรังมา แม่เขาก็มุนแหละมองอยู่นู่นล่ะ บินได้ไหมเนี่ยฮะ บินได้ไหม บินได้จ้ะ บินเก่งเลย บินขึ้นไปจับอยู่บนต้นหมากแอปเปิลนั่นนะ เดี๋ยวจะต้องหา อะไรมาให้กิน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาค่ะ เดี๋ยวจะต้องออกไปทำงานก่อน แล้วก็จะหาเหยื่อหาเมล็ดพันธุ์พืชผักมาให้นกกินค่ะ
บ๊ายบาย บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเลยเนาะ เอาภาพบรรยากาศที่ทำงานมาให้ดูค่ะ ลมก็ลมค่ะ รอให้ฝนตกเนาะ เราจะได้ไปหาเก็บเห็ด
เลิกงานแล้วก็จะพาไปช้อปปิ้งค่ะเพื่อนๆ
สวยไหมคะเพื่อนๆ เสื้อลายสก๊อตนะ วันนี้พามาที่มาช้อปปิ้งค่ะ อันนี้ไซส์เล็กเนาะ เสื้อลายสก๊อต ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ปอนด์ สวยเหมือนกันนะ อันนี้หน้าหนาวใกล้เข้ามาแล้วค่ะนี่ เท่าไหร่นี่ สามสิบห้า สามสิบห้าปอนด์ค่ะ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนะ สวยนะ ชุดเป็นเสื้อสูทสีเทาเนาะ บ้านนี้นะส่วนมากเขาจะขายสีอะไรที่มันครึ้มๆเหมือน เหมือนท้องฟ้านะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะคะ สวยนะ คัน ถ้าหุ่นสวยอย่างนี้ก็ดีนะสิ อย่างหุ่นนี่นะใส่แบบหุ่นนี่นะ มาดูหุ่นนี่ อันนี้มันราคาเท่าไหร่คะเนี่ย เสื้อ เสื้อไหมพรมค่ะ แต่กระเป๋าอันนี้นะ เท่าไหร่เอ่ย
เข้ามาช้อปปิ้งด้วยกันค่ะ มาดูกระเป๋าสะพายอันนี้สิ มันก็สวยนะคะ มันเหมือนจะเป็นหนัง ใบนี้ไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้าปอนด์จุดเก้าเก้า ยี่สิบหกปอนด์ค่ะ ก็คงจะประมาณพันกว่า หรือไม่ถึง สองพัน เนาะ จ้ะ มาชมเสื้อผ้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เขาเราจะเรียกว่า autumn time นะก่อนจะถึงหน้าหนาวค่ะ เสื้อตัวนี้ก็สวยเหมือนกันแต่ไม่มีแขนนะคะ เพราะว่าจะใส่ให้ร่างกายเราอบอุ่น แล้วก็แขนนี่เราก็ยังจะสู้หนาวได้อยู่ค่ะ ก็อย่างว่านั่นแหละค่ะ ที่เมืองหนาวเขาก็จะมีสีมืดๆครึ้มๆ สีดำสีเทาค่ะ เพราะว่าใส่แล้วมันจะเหมือนท้องฟ้าเลยค่ะ เมืองสีเทาประเทศสีเทาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมพรมสวยไปอีกแบบค่ะ คือเป็นสีที่แบบมืดๆนะคะ สีจัดจ้านจะไม่ค่อยมีค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วชอบชุดแสกนี้มากๆเลย เพราะว่าใส่แล้วมันจะอบอุ่นดี แล้วก็มันคุมท้องเราด้วยนะคะ ทำให้ท้องเรานี่ดูแฟบนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็มาชมเสื้อกันหนาว ไหมพรม มีผ้าพันคอ มีเสื้อผ้าหลายอย่างเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อกันหนาว เสื้อไหมพรมนะคะ เพราะว่าฤดูหนาวใกล้จะเข้ามาเยือนแล้วค่ะ ตกลงวันนี้ก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกค่ะ พาเพื่อนๆมาชมเสื้อผ้าในฤดูหนาวที่ประเทศอังกฤษนะคะ ตอนนี้เขาก็จะขายเสื้อไหมพรมเป็นส่วนมาก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ มาชมเมืองเล็กๆแถวที่พี่ Ladda อยู่นะคะ ร้านที่ว่างเปล่าก็มี อันนี้เป็นร้านขายดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ก็แพงค่ะ ผู้คนก็เดินไม่เยอะนะคะ ดอกไม้มัดเล็กๆนี่นะคะ สิบห้า ปอนด์ค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ